สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้าตอนเดิกๆเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่แม่นกลางคืนเด้อพี่น้อง เป็นรอบเช้าเนาะ รอบ4 โมงกว่าพี่น้อง ไผก็คือจังว่า ส่าดิบส่าดีอยากไปบ่ทันหมู่จักเถื่อ มื้อนี้ก็เลยออกบ้านแต่เช้าพี่น้อง แม่เงิงก็เอามีดได้บ่ได้เอาเสียมเด้อเพิ่นก็มื้อนี้ <laughs> ยายเงิงเราก็บ่ยอมอยู่เด้อพี่น้อง เฮาไปเราก็ไปนำเป็นหมู่กัน นัดกันกับพระราหูมื้อวานเด้อพี่น้อง กับแม่เฒ่ามื้อวาน โคมลุงใหม่ก็คือหลายแท้เนาะ ไปเลย สุเพิ่นก็ลงมาเลยสองโคม ลูกกับแม่ เฮาก็ลูกกับแม่ เดี๋ยว ฮูนๆมาเลย นัดเจอกันพี่น้อง ยาย
สบายดีพี่น้อง มาหาเห็ดอ่อนมื้อนี้
ผู้ลงทางลุ่มผู้ ส่วนเราลงทางลุ่มค่ะ
เลาะลงเลย
เขาคือบ่ไปเลาะขึ้นมาบ่ มันเห็ดออก เพิ่นเลาะลงไปได้ใส่หมู่เก็บเบิดเลย มันออกทางลุ่มพุ้น
ให้มันจะออกเนาะ
ไปรอเบิ่งพี่น้อง นี่เพิ่นมากับลูกสาวเพิ่นพี่น้อง สุดท้ายเพิ่นมากับสามีเพิ่น มาพี่น้อง ไปรอลุ้นตอนเข้าป่าว่าสิได้อยู่บ่ มาเดิกก็บ่ได้ มาสวยก็บ่ได้ ก็สิบ่หามันจักเทื่อบัดนี้ <laughs> ก็เห็ดปวกนี่ ก็สิบ่กินมัน
มา โอ้ย
มันเป็นจังใดแท้ ส่าหมู่คือส่าดิบส่าดี ส่าโต
มันออกแต่ในห้วยบ่ ในโคกก็ออก
ในห้วยในโคกบ่หรือจังใด ก็บ่ได้หาอยู่แซ่ก็บ่ได้ บ่มีแล้วก็อย่า หมู่หาบมากก็สินั่งมืนตาเบิ่งบัดนี้ หาบกายหน้าก็สิมืนตาเบิ่งซื่อๆ ป้ากะปูกัดหลายอีหลีนานี่ เจ๊ดำนี่ก็
เอาจุดแฟนไปเบิด
นั่นนะ
เราไปเก็บเอาในใช้มันจะดอกงาม
ไม่ใช่ให้เบิ่งแน่ บ่เคยได้พ้อเห็ดปวกก็คือ
เก็บอยู่นั่นนี่แหละ
เบิ่ง
ลำเจ้า
บ่แล้วเฮามันบ่บานแล้วมันบ่เห็น โอ้ย
เห็ดปวก
อันนั้นเด้อเฮานี่จะ ไปอันนั้นจะบ่ได้เห็นเด้อแบบนี้
จะเอาในนี้
เออเนี่ยอันนี้นี่ลำเจ้าอยู่นั่นนี่ โอ้ มาเมื่อวานมา มันนั่งแก้เสือใส่โอ้เฮ็ดคักใช่ปะ หยุดแต่บ่ต้องเก็บอ่ะ
บักคอดก็คือจะได้สามตาจ้ะบ่
อ่ะแม่นแล้ววะ
เขาเก็บอยู่แถวนี่นะ ตั้งว่าออกอลีแต่ใดหั่น ก็คือมาออกแต่ในนี่บ่เฮ็ดก็ได้
คนอื่นก็บ่ได้เห็นไหน
เออ
ครับนี่บ่หน้าผู้บ้านโชมอยู่ลงไปหน่อยหนึ่งนั่นนี่นะเขาเอานะ ก็ไพ่ยังจะเสื่อนเขาเห็น เป็นสั่งของพ่อบอกโก้พ่อเนี่ยเขามาแก่งเศร้าเนี่ยว่ะ มันก็นั่งเบิ่งมันก็นั่งหัวฟันเอารถมันวะ
จ้า เป็นเงินบักตุเนาะมาก็ถามเอาก็แล้ว
มานอนเผาบ่วะ นั่งได้ก็ได้แต่เฮ็ดวะ
หนู
เอาเปลี่ยนขนาดบ่เลือก
มันแม่นเห็ดปวกอยู่บ่นี่ โอ้ย โอ้ย สิเซ่ไปใส่นี่ โอ้ย สองดอกไหมเอ้ย สองดอกขึ้นเซ่เลย มาเด้อควันควันเอ้ย ควันเห็ดปวกเซ่ก็เอา อุ้ยเอา มาต่ออีก เดี๋ยวมีหมู มื้ออื่นมาอีกได้ยาย มื้ออื่นนี่มาแต่3 โมงเลย
<laughs> สบายดีพี่น้องมาหาเฮ็ดกับบ่เห็นพอเฮ็ดพอดอก เมื่อละบาดนี้
คือบ่กินมึงดอกเห็ดปวกเอ้ย มึงสิย่านกูกินมึงกะส่าง ส่าหมู่ส่าดี ยังเกาะคันเป็นบ้านเฮาเอิ้น สาโตจ้ะ สาบ่ได้กินพี่ซังพี่น้องเอ้ย มันเหลือเกินมาเช้าบ่ได้มาสวยก็บ่ได้ ดูในเฮ็ดสองสามดอกนี่เฮ็ดก่อนี่เฮ็ดปวกมันยอมมายอมเอาเบิ่งซะพี่น้องเอ้ย แล้วก็ถ่ายคลิปแล้วมา เอาหรือได้ก็มาเบิ่งนำกัน โอ้ย ขาดแล้วเนาะ
สิ่งที่มันขาดแต่บ่
ลังก็สิมาขาดอยู่นี่แหละ
เออ
เห็ดปวกก็บ่ได้
<laughs>
โอ้ย คักเนาะ
พี่น้องก็เห็ดมาแต่ตี4ได้ส่ำนี้แหละ
<laughs>
ได้เตรียมมุ้งเตรียมตา
แม่เอาบ่งให้ล้างหน่อย ล้างแล้วนะแม่
ไม่ใช่ บ้งอย่าตี
ขี่ม้ากับบ่ปานบ่มาหาเยือง สุดแต่บ่ได้ ผู้พอทดอนแล้วหอดไปแล้วไปหลอดหัวอยู่
เอาเบิดเตียวว่า
อ้าว แม่นบ่ล่ะนั่นเราคือซึ่งอยู่บ่อนเก่าซึ่งลึงอยู่
แม่นฮู้บ่
คนนี่แหละเพิ่นฆ่าหัวถอยหน้าถอยหลังอยู่ คน
เออ จะเห็นยังไงเนี่ย
ส่ำนี้เข้าไป ส่ำนี้เข้ามาได้ส่ำนี้ เอา พี่น้องเอ้ย คักบ่
ของแนวเลี้ยงคนกะที่ก็ขึ้นยาก ที่ก็เอาหัวมูลใส่น้ำ
เขาจะตายพี่น้อง ผู้สิไปขอเกี่ยวนำเฮาหั่นแหละพี่น้องไอ้นะ เราว่าเราสิไปขอเกี่ยวนำ แต่หน้าเราหลายทงพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีทงเดียวเราเฮ็ด ทงนี่แต่เก่าเนี่ย โอ้ย อดโอ้อยู่ แต่ว่าปีนี้นี่ เบิดแล้วทง จักแล้วเขาสิขึ้นใหม่อีก หามันก็บ่ตายไปแล้ว มันยังสิขึ้นอยู่ มันหักบ่งามมาเด้ มันดูนั่นแม่หน่อไม้ หาหน่อไม้ไผ่ป่าบ่อึดเลยเนี่ย เขายังมาหักเอา จักสิไผดอกพี่น้อง กายทางมาเห็นมันงามแล้วมาหักเอาบ่ เอาไปแกงบ่หรือจังใด
บ่ได้กินบ่นี่นะ
แพงอย่าให้มันหลายแหนง
แพงอย่าให้มันหลายแหนงหลายหน่อหลายลำ
มันมีแต่เจ้าของเขามาหลากหักเอาไปจนเบิด แค่หน่อไม้ไผ่ป่าบ่อึดบ่ได้อยาก ยังจงใจเอามากินของเจ้า กินซะ
หัว
กินซะ กินให้มันหมก
เพิ่นเจือกันเนาะ มาฮอดนี่เจือกันเนาะ ข้าวมีน้ำ ไปหา
มันดูเดิ่นโฮงเฮียนนี่นะ หญ้านะ
หญ้า
ขอซื้อก็บ่ขายใช่บ่
มีแต่เขาไปตัดเอานะ
โอ้ ได้ก็คือตัดเอา
แล้วมีแต่ตัดที่บ่กูปี เจ้ามาบอกพี่เจ้าสิมาตัด หมอสิเข้าโฮงเฮียน เอาไปตัดเอา บ่ได้มันงามๆ ตัด
เป๊ปซี่เขาก็บ่คบ มึงตายเนี่ยเนาะ โอ้ย จะแม่นว่าเก่ง ไผนึ่งข้าว อีพ่อนึ่ง เต็มตายแล้วเห็ดก็ดี <laughs>